สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ วันที่ผมบันทึกนี้นะฮะ หน้าปักก็คงจะบอกว่าตรงกับวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม 2558 ครับ ก็ขอรายงานนะฮะภารกิจนะฮะที่ ได้เดินทาง ของชีวิตนะครับ แล้วก็ได้นำภาพ ขึ้นทางไลน์ขึ้นทางเฟซบ้างแล้วนะครับ จริงๆวันนี้ก็ตั้งใจที่จะ เข้ากรุงเทพนะฮะเพื่อที่จะไปยังศูนย์พัฒนากายและจิต โดยพาครอบครัวนะฮะ ไปแล้วก็อาจจะต่อไปที่เยี่ยมบ้านของ สมาชิก ของชุมชนบ้านพักใจที่สมุทรสาครไปเยี่ยมแม่ของบาสนะครับ ผมก็เลยต้องรีบตีรถนะกลับมาจากร้อยเอ็ดเลยนะฮะ ก็คือวันศุกร์ที่ 13นะศุกร์ที่ 13 เดือน 3เนี่ยฮะได้เดินทาง พร้อมกับท่านสมณะฉันนะฮะ นักบวช ของชาวอโศกนะที่เป็นวิทยากร เป็นผู้ที่ถ่ายทอด องค์ความรู้ให้กับ ศูนย์ ปราชญ์ศูนย์การพึ่งพาตนเองศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงตามที่ต่างๆนะฮะ ท่านก็มาก็ ขับรถไปด้วยกันนะฮะไปส่งที่ร้อยเอ็ดไปนอนที่ห้างเมกะเซฟนะครับซึ่งเป็นห้าง ขายส่งนะฮะขายปลีกและส่ง ที่ใหญ่ที่สุดนะฮะของตัวจังหวัดร้อยเอ็ดแหละในนามของชาวพี่น้องร้อยเอ็ดซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับห้างใหญ่ๆที่ไปเปิดนะที่เป็นห้าง บริษัทข้ามชาติอะไรอย่างนะครับเป็นห้างของคนในท้องถิ่นว่างั้นเถอะ แล้วก็ไปกางเต็นท์นอนที่นั่น นะ ในระหว่าง ก่อนที่จะไปถึงนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไปแวะเยี่ยมเครือข่าย นะที่ เชิญชวนมาเป็นสมาชิกกลุ่มธรรมนำชีวิตเนี่ย ก็คือไปที่ชัยสิริรีสอร์ทนะก็ได้พบ ทั้ง พี่เล็กคุณกบแล้วก็ น้องบูมด้วยนะฮะ ท่านสมณะก็ได้ เป็นวิทยากรทันทีเลยนะครับ แนะนำ สูตรนะฮะการทำ น้ำมะขามการทำน้ำพริกการทำแยมรวมทั้งสมุนไพรที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็เป็นที่ ชอบอกชอบใจพอสมควรนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ไป ที่ ล็อกขายของริมถนนของปลอยน้องวัวและก็สีไพรน้องวัวนะฮะ เยื้องๆกับสนามกีฬามวกเหล็กนะฮะท่านก็ บอกสูตรมะขามเลยน้ำมะขามทันทีนะครับเพราะอย่างที่ปลอยนี่ผมก็เคยบันทึกเอาไว้แล้วว่า หนี้นอกระบบเนี่ยวันละ 6,000 บาทนะฮะก็ไปเชิญชวนมาเป็นสมาชิกกลุ่มทำแล้วก็จะได้ทำเป็นโชว์รูมนะฮะ หลังจากนั้นเวลาก็เกือบบ่าย 4 โมงแล้วก็เดินทางตีรถเข้าไปร้อยเอ็ดทันที ก็ไปเส้นทาง หนองสองห้องพุทธไทยสงฆ์พยัคฆ์วาปีปทุมนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะท่านบอกว่า เส้นทางนี้ไปร้อยเอ็ดเนี่ยมันใกล้กว่าไปทางบรบือนะครับ รวมแล้วเนี่ยมันก็เกือบ170กิโลนะจาก อำเภอพลนะฮะ เบ็ดเสร็จการเดินทางในศุกร์วันที่13เนี่ยนะฮะก็เดินทางไปก็400นะ400กิโลเศษๆนะครับไปถึงที่พักก็ 4 ทุ่มกว่าๆนะครับก็ได้พบกับพ่ออุทัยนะแล้วก็พี่ธนัท วันรุ่งขึ้นก็ เยี่ยมชมนะฮะ ไปทานข้าวกับชาวชุมชนร้อยเอ็ดนะฮะ ศูนย์ปราชญ์ร้อยเอ็ดแล้วก็ มีเครือข่ายของอโศกทั้ง ศรีสะเกษศรีสะอโศกทั้งราชธานีอโศกทั้งบัวใหญ่ นะครับสุรินทร์ ที่สำคัญได้พบกับทาง น้อง เจ็ดพลังซึ่งเป็นศิษย์เก่าของ สัมมาสิกขาศรีสะอโศกนั้นได้รวมกลุ่มเพื่อนได้6คนเนี่ย มาทำ ผลิตภัณฑ์นะฮะของตัวเองซึ่งถือว่าเป็นคนหนุ่มสาวที่น่าสนใจและน่าสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งก็เป็นเพื่อนไลน์กันเรียบร้อยนะเจ็ดพลังเป็นคนเชียงรายแม่ฟ้าหลวงนะครับ ฝนตกนะฮะฝนตกในช่วงกลางวันนะฮะ ก็ได้ดู บรรยากาศนะครับ ก็ได้เจอกับคุณ น่าจะชื่อ มารวยหรือสำรวยเนี่ยนะครับผลิตรถนะรถมอเตอร์ไซค์ที่มีพ่วงด้วยคันละ 58,000 นะครับ4จังหวะก็น่าสนใจดีนะก็ได้นำรูปได้ถ่ายขึ้น ไว้บ้างแล้วนะครับ ฝนตกนะฝนตกหนักมากนะฮะ ผมก็ตัดสินใจว่า คงจะต้องเดินทางกลับ นะฮะในวันเสาร์วันที่เมื่อวานเนี่ยนะเพราะว่าจะต้องมาตามที่ได้นัดหมาย นะครับ ให้ได้มาถึงอย่างน้อยก็เที่ยงคืนเมื่อคืนก็ถึงเวลาประมาณเลข1 4ตัวเลยครับในหน้าปัดของ รถยนต์นะครับ111ก็คือเวลา 5 ทุ่มกับอีก11 นาทีนะครับ ก็ถึงโดยสวัสดิภาพนะครับก็แวะหลายปั๊มแล้วด้วยกันนะมีปั๊มเชลก่อนจะขึ้นลำตะคองมี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อผลไม้รับประทาน นะฮะ ก็กล่าวว่าการเดินทางเนี่ยนะครับก็อยากจะหาเครือข่ายหาสมาชิกนะฮะอย่างน้อยก็เป็นการปลูกต้นกล้า บริเวณบอระบือนะครับก่อนที่จะถึง กุดจิกหรืออะไรเนี่ยนะครับเลยจากบอระบือมาประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับ ก็ได้ไปคุยกับแผงขาย มันนะมันแก้วนะมันแก้วสะเพาเนี่ยนะฮะหัวมันแก้วเนี่ยนะฮะซึ่งเป็น ของชาวบอระบือคุณฝนนะคุณฝนมีลูก2คนมีผู้หญิงทั้งคู่คนโตเรียน บัญชีที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามคนเล็ก เรียนม.6 กศน. ก็ได้แฟนแล้วมีขายกับลูกเขยลูกเขยก็จบม.3 สามีเนี่ยนะครับ โดนคดียานะครับ เขาบอกว่าโดนแล้วโดนอีกนะฮะ มันก็เหมือนกับว่าโดนจับยัดมั่งอะไรมั่งนะเขาก็ต้องต่อสู้ชีวิตไป บริเวณของเขาก็อยู่ใกล้ๆยูเทิร์นอีกเหมือนกันนะจุดนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำโชว์รูมของกลุ่มธรรมนำชีวิตนะฮะ อ๋อก็ลืมบอกไปนะครับเมื่อได้ไปร้อยเอ็ดแล้วเนี่ย พอดีแม่ของปุ้ยก็คือคุณแอ๋วเนี่ยนะได้ไป เขาเรียกว่าไปบริหารร้านภัตตาคารตีเล็กนะฮะ ทีแรกก็ตั้งใจจะไปเป็นกุ๊กนะฮะตอนหลังคุยไปคุยมาเขาให้ทำเลยนะฮะพร้อมกับให้เงินทุนอีก 50,000 บาท หลังจากที่แม่ของปุ้ยเนี่ยนะได้ไปเป็นถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านหลวงปู่วิริยังหลวงพ่อวิริยังก็คือไปเรียนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่36เนี่ยไปได้2อาทิตย์นะครับแต่ก็มีปัญหาที่ต้องมา ต่อสู้ดิ้นรนชีวิตนะครับนี่ก็ถือว่าท่านก็ประสบความโชคดีผมก็ไปแวะเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็ทำข้าวให้ทานในจานหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เจอน้องต้านะฮะน้องต้าเนี่ยเรียนปวช กราฟิกนะกราฟิกออกแบบ ก็ตั้งใจว่าจะให้คนเนี้ยนะฮะเปิดร้านทำป้ายนะฮะ ทำป้ายเป็นเครือข่ายของร้านป้ายต่อไปในอนาคตที่ร้อยเอ็ดนะฮะหลังจากนั้นผมก็แวะไปดูที่มหาวิทยาลัย สงฆ์นะฮะมกุฎ ก็อยู่ที่เหตุและก็ปัจจัยนะครับว่าจะได้ ไปใช้ชีวิตหรือไปทำธุรกิจหรือไป สร้างงานที่ตรงไหนนะฮะตรงไหนมันจะเหมาะนะฮะ ก็ไปเพื่อจะเก็บรวบรวมข้อมูลรายละเอียดนะครับก็มี2จุดด้วยกันที่น่าสนใจก็คือทางห้างเมกะเซฟเนี่ยนะครับบริเวณเขาก็ กว้างนะแล้วก็ใหญ่แต่ลูกค้ายังไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าของนี่ก็ดูท่าทางอยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ข่าวว่าไปซื้อที่เอาไว้อีก200ไร่ตรงสนามม้าเก่าจะทำ ผักไร้สารพิษส่งนะครับ อีกจุดหนึ่งก็เป็นที่ปรึกษาให้กับภัตตาคารตีเล็กแหละที่แม่ของปุ้ยนี่ไปทำ นะฮะก็มี ห้องจัดเลี้ยงนะครับมีห้องส่วนตัวก็มีนะฮะอยู่ริมถนนเลยอยู่ตรงเลี่ยงเมืองนะฮะเลยจากโรบินสันไป ก็ไม่ไกลนะครับ พอโรบินสันเสร็จฝั่งนั้นก็เป็นไทยวัสดุแล้วก็เป็นร้านตีเล็กถัดไปหน่อยก็เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ ก็ทำเล คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมานี่ก็น่าจะได้นะครับ เอานี่เราก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเก็บเกี่ยวรายละเอียดนะในช่วงของวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์มาให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟัง วันที่ผมมาบันทึกเทปในขณะนี้เนี่ยนะครับก็คือตกลงก็ไม่ได้ไปสมาธิเวียงไม่ได้ไปสมุทรสาครนะฮะแต่ทางแม่บ้านแล้วก็ลูกก็ รถตู้ก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะก็อยู่ที่ไหนก็ทำประโยชน์ได้นะครับก็เลยบันทึกเก็บเอาไว้นะไม่รู้ว่าเลย10 นาทีหรือยังนะครับพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ